สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจ Facebook ของทนายคลายทุกข์ของนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เปิดเผยภาพของนายนพสินแสงสุวรรณหรือหนุ่มกะลา นักร้องชื่อดัง ได้เข้ามาปรึกษากรณีถูกบุคคลใกล้ชิดสองราย ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริสุทธิ์ สามหกห้า ซึ่งหนุ่มกะลาเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ โดยมีการโอนเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้ง รวมเป็นเงินสูงสุด หกสิบหก ล้านบาท ล่าสุดหนุ่มกะลาได้มอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องคดีอาญาต่อบุคคลทั้งสองที่ศาลแขวงสมุทรปราการ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สามห้าสอง และ สามห้าสาม ซึ่งทนายเดชายืนยันว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวหรือเมียหลวงเมียน้อยแต่อย่างใด นอกจากนี้หนุ่มกะลายังได้มอบหมายให้ทนายเดชาเตรียมดำเนินคดีกับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นผู้ยักยอกทรัพย์ รวมถึงผู้ที่นำเรื่องนี้ไปเผยแพร่ ทำลายชื่อเสียงผ่านโซเชียลมีเดียและรายการโทรทัศน์ต่างๆด้วย ซึ่งทนายเดชาจะรวบรวมพยานหลักฐาน และดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ขณะที่ทนายชายพัฒน์ทนายความของนางเพ็ญชุรีหนูแก้วหรือจูนภรรยาของหนุ่มกะลา โพสต์ข้อความระบุว่าสงสารเมียหลวงที่ถูกนอกใจ และถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงิน ซึ่งตลอดมาเธอพยายามรักษาครอบครัวมาโดยตลอด แต่ตอนนี้หมดความอดทนแล้ว ขณะที่ทางด้านจูนเองก็โพสต์ภาพคู่ลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าพร้อมลุยทุกเรื่อง